กราบสวัสดีอาจารย์ที่รักและชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้ เอ็มนกเขาใหญ่นะครับ จะมารีวิว ลูกนก ที่เพาะแล้ว ออกลูกมาบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็มี ข้อของเจ้าเอนะครับ ข้อของชาละวัน แล้วก็คอกสามกุก แล้วก็คอก อ่างนะครับ สามกุกอ่างนะครับ เรียกไส้กุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นลูกนกหมดเลยนะครับ ที่เพาะแล้วออกมานะครับ นี่ครับ มีคอกเจ้าเอ คอกชาละวัน คอกสามกุก แล้วก็คอกอ่างสามนะครับ นี่ครับ นี่ลูกของมันนะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ ก็มีอยู่ ใส่กรงอยู่ข้างหลังมีสองใบ แล้วก็เป็นเฉลยนกป่าเมืองกาญนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ก็ ลูกนกที่เพาะในในค่ายนะครับ นี่สองตัวนี้นะครับ ดินนะครับ อยู่หลังบ้าน อันนี้ ตลอดแนวนี่คือ นกป่าสีสวัสดิ์หมดเลยนะครับ ที่ต่อได้มา เป็นนกไหม้หมดเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านอีกทีครับ นี่นะครับ หน้าบ้าน อันนี้ก็ป่าเมืองกาญนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นริวสองกุก อันนี้ไอ้เจ้าอ่างสามครับ เอาขึ้นมาแล้ว เอาพ่อสามกุก คู่ไส้กุก เรียกไส้กุกไปเพาะ ไอ้ตัวนี้ก็นกไม้อะริวอะ ไม่มีกรงจะใส่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไอ้เจ้าตีใหญ่ครับ อันนี้มนต์เสน่ห์อ่ะ อันนี้ก็เจ้าหนองกลางนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสามกุกนะครับ อันนี้ต่อได้ที่โรงเรียนสามกุกเรียกไส้กุก แต่คู่ธรรมดานะครับ ส่วนตัวนู้นจะเป็น สองกุกนะครับ สองกุกเต็ม คู่อ้างทุกยกนะครับ อ้างวัน สูงสุดเจ็ดแปดคำครับ แต่ส่วนใหญ่จะคู่สั้นอะ สี่คำห้าคำนะครับ แล้วก็ มีห่างขาวเส้นหนึ่งนะครับ เป็นลูกป่านะครับ ได้จากมือได้จากป่าภูเขานะครับ กรงสองใบนี้ก็จะเป็นลูกเพาะนะครับที่เอาขึ้นมา เนี่ยนี่ลูก ลูกเพาะ อีกสองตัว ไอตัวนี้ลูกของเจ้าชาละวันอะไอ้นู้นลูกของเจ้าเออะ นี่เพิ่งจะขึ้นกรงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สามกุ๊ก ห้อยนะครับไม่เต็มนะครับ ไอ้ผ้าน้ำเงินนี้เป็น สองกุ๊กห้อยนะครับคูอ่างคารมครบเครื่องครับตัวนี้ต่อได้ที่โรงเรียน ตัวริมสุดนั่นก็ริ้วนะครับ ตัวที่สองนั้นก็ คูอ่างทุกยกครับ หกถึงเจ็ดคำส่วนมากก็จะอยู่สี่คำห้าคำอ่ะ ไอ้นี่ก็สองกุ๊ก ผ้าแดงเนี่ยครับ ออกส้มๆเนี่ย อันนี้ก็สองกุ๊กนะครับ มีคูอ่าง คารมคารมแบบบางๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสองกุ๊กห้อยอันนี้ต่อได้ที่โรงเรียนตัวนี้ครับ ตัวนี้ครบเครื่องครับ เลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วครับแต่ยังไม่ขึ้นสักทีเลยครับ ก็เลยเลี้ยงไว้คารมดีครับ เจ้ามนต์เสน่ห์ เรียกครับ เดี๋ยวเราไปดู พ่อแม่พันธุ์อีกคู่หนึ่งครับคู่อ้างทั้งคู่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพ่อนะครับ คู่อ้าง ทุกยกครับอ้างสุดเลยครับตัวนี้ เป็นพ่อป่านะครับ อ้างสุดเลยนะครับทุกยก ทุกคำ อันนี้ก็จะเป็น แม่อ่างนะครับ อันนี้ก็อ่างทุกคำเหมือนกันนะครับ ไข่หลายรอบแล้วครับแต่ว่า มีลูกไปชุดหนึ่งแต่ลูกออกมาตัวเดียวพิการนะแล้วก็ตายไป แล้วก็ ยังไม่ออกอีกเลยนะครับออกแต่ไข่อะ ไม่มีเชื้อนะครับ เดี๋ยวก็รอดูผลงานดูต่อไปครับถ้าไม่ได้ก็คงต้อง เปลี่ยนนะครับ ไม่พ่อก็แม่ นี่จะเป็นตัวเมียนะครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ติดตาม และรับชม ในค่ายของ M นกเขาใหญ่มาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกเจ้าเอนะครับ นี่เตรียมไข่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คอกสามกุกนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นคอกชลวัน มีลูกลูกตัวน้อยๆอยู่ข้างในนะครับสองตัวนะครับ เห็นเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ จะเป็นเสื้อกั๊กนะครับ พ่อ สามกุกเรียกไส้กุก ครูอ้างทุกยกนะครับแล้วก็มีครูไส้กุกด้วย ส่วนตัวเมียนี้สองกุกนะครับคารม อันนี้ยังไม่ได้ลูกนะครับนี่เพิ่งจะลงไม้นะครับ แล้วก็จะมีคอกอ้างตลอด อยู่อีกซีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวดูลูกนกกันก่อนครับ